รู้แล้ว รู้แล้วอยู่บ่อยๆ คือเวลาที่มีใครจะพูดอะไร มาบอกอะไร มาเตือนอะไร อะไรอย่างเงี้ยนะ เราจะแบบมี reaction ที่ค่อนข้างเร็วมาก ก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใคร หรือรู้สึกว่าไม่ทันอกทันใจอะรู้แล้วทำไมต้องพูดอะไรยืดยาว เราลองช้ากับ reaction ที่เกิดขึ้น เวลาที่ได้ยินเสียงอะไร คือเรามักจะเลือกที่จะฟังอะเราจะฟังแต่สิ่งที่เราอยากฟัง สิ่งที่เราไม่อยากฟังเนี่ย เราจะรู้แล้วทันทีอยู่ตลอดเวลาเลย เราก็ลองช้าลงเนาะ slow reaction นะ แล้วก็ลองตั้งใจที่จะเป็นผู้ฟัง high expectation มีความคาดหวังที่ค่อนข้างสูง คนเก่งเนี่ยบางทีเวลาทำงานเนี่ยก็จะค่อนข้างอยู่ในระดับสูงที่เร็วเนาะ มีเหตุการณ์หนึ่งที่เอิ้นเนี่ยมักจะเจอซ้ำๆ ลองให้เขาเนี่ยขอหัวหน้านะ หลายคนเนาะ ขอบอกว่าเวลาผมทำงานมันก็จะมีอยู่หลายเรื่องนะ และหลายเรื่องผมอาจจะพลาด แต่มีหลายเรื่องผมก็ทำได้และทำสำเร็จ พี่ช่วยชมผมบ้างได้ไหมครับ คนเหล่านี้นะคะ คำชมเป็นเรื่องยากมาก หรือนะชมตัวเองก็เป็นเรื่องยากมาก เพราะว่าจะมีคำว่ามันดีได้กว่านี้ หรือถ้ามันดีมันก็ยังดีไม่สมบูรณ์เนาะ มันยังดีเรื่องนี้แต่มันยังไม่ดีอีกเรื่องนึง เราสังเกตตัวเองถ้าเรามีปัญหาด้านนี้เนาะ เราจะพบว่าคำขอบคุณที่ออกจากปากเราอะน้อยมาก เราจะขอบคุณคนยากมาก อยากจะแนะนำว่าไอ้เป้าหมายอันใหญ่ยิ่งเวลาที่เราทำงานกับใครเนี่ยนะ เราอาจจะซอยเป็น small win ให้เขาหน่อยเนาะ เวลาถ้าเขาไปถึงจุดเล็กๆเนี่ย คนทำงานด้วยเพื่อนร่วมงานด้วยนะ ลูกน้องเนี่ย ถึงขั้นบันไดนะ ขั้นแรกเนี่ย จริงๆเขาก็สำเร็จในขั้นแรกนะ ก็บอกให้เขารู้ก็ได้นะ ช่วงแรกๆอาจจะขัดอกขัดใจนะ แต่ก็ลองฝึกที่จะชม หรือฝึกที่จะรู้สึกขอบคุณบ่อยครั้งเนาะ มักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นตลอดเวลา มีอยู่2อย่างนะ ก็คือพอเห็นคนอื่นที่เก่งใน แอเรีย เดียวกับเราเนี่ย เราก็จะรู้สึกหมั่นไส้เนาะ กับอันที่2นะ ก็คือ compare กับคนที่แย่กว่า หรือรู้สึกด้อยกว่าเรา อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ย ลุกดาวเขาได้ อยากจะแนะนำนะคะ ให้เวลาที่เราเจอคนอื่นเนาะ ก็การเปรียบเทียบเนี่ย จริงๆมันเป็นความคิดอัตโนมัตินะ มันเป็นพฤติกรรมอัตโนมัติ แต่ว่ามันเนี่ย ไม่สามารถที่จะห้ามได้นะ แต่พอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องทำก็คือเราอาจจะต้องรับรู้มันแหละ อิจฉาก็รู้ว่าอิจฉานะ เปรียบเทียบก็รู้ว่าเปรียบเทียบ ดูถูกเขาอ่ะก็ให้เรารู้ตัวนะว่าเรากำลังดูถูกเขาอยู่ เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เราเริ่มมองเห็น อารมณ์หรือความคิดตัวเองแล้วอย่างตรงไปตรงมา ความอิจฉาของเราอย่างตรงไปตรงมาแล้วเนี่ยบางทีความอิจฉามันจะเบาหน่อยอ่ะ มันจะไม่ได้แรงมากอ่ะ งั้นในจังหวะที่เราเริ่มกลับมาเป็นปกติสุขอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองฝึกที่จะรู้สึกยินดีที่เขาได้ดี คือไม่จำเป็นต้องไปชมไปแสดงออกอะไรนะ แต่ว่าฝึกที่ใจเราเนี่ยแหละ เราจะมีพฤติกรรมที่มีเกราะป้องกันตัวเองอยู่ตลอดเวลา ใครมาติมาเตือนมาติงหรือมาพูดอะไรเนี่ยนะ เราก็จะมีเหตุผลที่จะเข้าข้างสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตลอดเวลา บางครั้งนะ บางครั้งก็ต้องมีเหตุผลแหละนะ แต่บางครั้งเนี่ยไม่ต้องหาเหตุผลให้ตัวเองตลอดเวลาก็ได้ หรือไม่ต้องหาเหตุผลที่จะต้องพยายามอธิบาย หรือให้คนอื่นเข้าใจ หรือให้ภาพลักษณ์ตัวเองดีอยู่ตลอดเวลาก็ได้นะคะ บางทีนะคนเก่งก็มักที่จะเสพติดความสำเร็จ และการเอาชนะ และความเร็ว
อืม
คนเก่งนะ เกินไปนะ สัญญาณที่เป็นพิษอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณก็มีแนวโน้มนะที่จะมีพฤติกรรมที่จะ ไมโครแมเนจนะ ควบคุมแล้วก็แทรกแซงคนอื่น สมมุติว่าทีมเนี่ยอาจจะทำอะไรที่แบบ โอ้สำเร็จเนี่ยนะ มันจะแบบรู้สึกว่าตัวเองสำคัญเลยแล้วว่ามันสำเร็จเพราะฉัน แล้วก็มันก็เป็นเหตุผลนะที่ว่าทำไมเขาต้องเก่ง หรือต้องรักษาความเก่งอยู่ตลอดเวลานะ ก็เพราะว่าไอ้โมเมนต์ของการที่ได้เซนส์ของการรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญนั่นแหละ ว่าเนี่ยเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเป็นคนที่ไม่สำคัญนะหรือเป็น
อืม
คนที่แบบธรรมดาหรือไม่เก่งเนี่ยก็หลายๆครั้งก็จะทำให้ยอมรับไม่ค่อยได้นะ เป็นทุกข์ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีสัญญาณข้อนี้นะก็อยากจะแนะนำว่าบางทีเราลองฝึกเป็นคนไม่สำคัญที่มีความสุขบ้างก็ได้